ช่วงนี้เนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในจังหวัดขอนแก่น ยังคงมีตัวเลขค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งก็ส่งผลกระทบในเรื่องของการจัดสอบนักเรียน ที่เจ้าหน้าที่ต้องเพิ่มความเข้มงวดในการจัดสอบคัดเลือกนักเรียนเข้าเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาของโรงเรียนในหลายแห่งในจังหวัดขอนแก่นครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับนักเรียนที่เข้าสอบคัดเลือกระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนกัลยาณวัฒน์จังหวัดขอนแก่นต่างเข้าคิวเพื่อวัดอุณหภูมิและตรวจ เอ ที เค หาเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ
ค่ะ
ซึ่งหากมีผลบวกก็จะถูกแยกห้องที่เป็นห้องสอบตามมาตรการ Isolation Room เพื่อควบคุมไม่ให้เชื้อแพร่กระจาย ซึ่งเป็นมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ที่โรงเรียนกัลยาณวัฒน์นำมาใช้ตามมาตรฐานการควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุขครับ
ค่ะนายเรืองยศแวดล้อมผู้อำนวยการโรงเรียนกัลยาณวัฒน์บอกนะคะว่า นักเรียนที่เข้าสอบในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและมัธยมศึกษาปีที่สี่จะมีทั้งสิ้นประมาณสามร้อยคนค่ะซึ่งทางโรงเรียนได้จัดห้องสอบแบบเว้นระยะห่างและการจำกัดห้องสอบเพียงห้องละยี่สิบคนนักเรียนที่จะเข้าสอบต้องได้รับการตรวจ เอ ที เค ทุกคนค่ะเพื่อเป็นการควบคุมการระบาดของโรคและก็สร้างความมั่นใจให้กับบรรดาผู้ปกครองด้วยนั่นเองค่ะ
ครับ
ในระบบคัดกรองนักเรียนนะครับ เราก็มีการคัดกรองโดยการตรวจอุณหภูมิ ถ้าหรือ สามสิบเจ็ด ขึ้นไป เราก็มีห้อง isolation นะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยงนี้นะครับ ไป สอบในห้องนั้น แล้วก็ถ้า มีผล ตรวจ เป็นเราจะมีการตรวจอีกครั้งหนึ่งนะ ตรวจ เอ ที เค นะครับ ว่า ถ้าเขามีผล บวกนะครับ ก็จะจัดไปห้อง isolation สอง ถ้ามีผล ตรวจ เอ ที เค เป็นลบ เราก็ให้ไปห้องตรวจ เอ ที เค หนึ่ง เพื่อที่จะ ให้นักเรียนได้สอบ นะพร้อมเพรียงกันนะครับผม